นี่ค่ะท่านผู้ชม ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นำไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารได้เลยค่ะ อร่อยกรอบๆอุดมด้วย วิตามิน เอนไซม์แล้วก็เป็นยาฤทธิ์เย็นนำนะคะ เป็นผักฤทธิ์เย็นค่ะผักกูด สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรสิแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับผักชนิดหนึ่งที่ครูหนูเพียรกินอยู่เป็นประจำนะคะ เขาก็คือผักกูดค่ะท่านผู้ชม อยู่สวนครูหนูเพียรนี่มีหลาย ปลูกเทื่อเดียวกินอยู่เบิดชาติค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีปิ้งนั่นปิ้งนี่ มีแจ่ว มีข้าวเหนียว มีป่นนะคะ เอาไปกินกับได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะเกิดขึ้นมา เก็บได้ทุกมื้อค่ะ เพิ่นสิ แบบกรอบๆกินแซ่บน่ะนะ คือจั่งผักบุ้งเนี่ยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีสิเก็บไปกิน เบิ่งเหง้ามันเนาะ นี่ค่ะ เหง้ามันสิเป็นจั่งซี้ นี่ นี่ค่ะ คล้ายๆเฟิร์น บางคนเบิ่งบ่ออกก็คิดว่าเป็นเฟิร์นเนาะ อันนี้ใบแก่มันสิเป็นจั่งซี้นะคะ ครูหนูเพียรก็พยายามสิเอาเพิ่นใส่กระถางค่ะ เพื่อว่าสิแจกจ่ายให้พี่น้องก็ได้ หรือว่าสิเอาไปตั้งหม่องอื่นก็ได้นะคะ นี่ครูหนูเพียรสิมีแผ่นทางเดินแบบนี้เนาะ เพิ่นก็สิล้ำเข้ามา ล้ำเข้ามาเรื่อยๆ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เยอะแยะเลย เก็บได้ทุกมื้อค่ะท่านผู้ชม ยอดนี้ถืกเก็บยอดใหม่ก็ขึ้นมาอีก เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ น่าปลูกค่ะท่านผู้ชม ไผมีพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ปลูกไว้เลย แล้วเพิ่นก็สิแตกหน่อแตกแหนงออกไปเรื่อยๆ ลามออกไปเรื่อยนะคะ เหง้าเพิ่นมันสิมีไหล นี่ค่ะ สูงค่ะนี่ เพียงหน้าผากครูหนูเพียรเลย นี่ค่ะ แบบเหง้าใหญ่ก็มีนะคะ ค่ะ ดินอุดมสมบูรณ์นี่ เหง้าใหญ่เหง้าเริ่มแรก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเหง้าเริ่มแรก นี่ค่ะท่านผู้ชม เหง้าเริ่มแรกที่ครูหนูเพียรเอามาปลูกเห็นบ่คะ นี่ค่ะ ใหญ่เลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ประมาณนี่ถึงนี่ เป็นพืชที่ทรหดอดทนค่ะท่านผู้ชม หดแน่บ่หดแน่ก็ได้นะคะ ก็สิงามเป็นพิเศษในฤดูนะ ในฤดูฝนนี่ค่ะ อันนี้อยู่ใต้ฮ่มบักนาว แล้วก็มีโพแสงออกมาทางพุ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดิน เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ตามข้างทางเดินเนี่ยค่ะ สวยงามนำ ทั้งสวยทั้งได้ประโยชน์ เอาไปผัดก็ได้นะคะ กินสดก็ได้ค่ะ ค่ะ กะขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ